สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไตรละสารไทยใหญ่ครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องทำบุญ ทำบา ที่วัดพญาสุเรนครับพี่น้องครับ นี่ใส่ชุดไตครับ ใส่ชุดไต
โอเค
นี่น้องอะไร ซื้อ
นี่ก็หมากนี่ไม่ต้องกลัวมันดอกมานี่
โอ้ครับพี่น้อง
ไปสองหลอดนะลูก นี่สามร้อย ก็สวยนะ นี่ก็สามร้อยเหรียญ
มียาอ่อนมียาจัง
นี่ ผ้าไตรเราก็มีบาทเราก็มีนี่ไง เห็นปะครับเนี่ยขาประจำลุงเนี่ย โอเคถ้าไงแล้วก็ เรารักกันอยู่แล้วใช่ไหม สองร้อยห้าสิบครับ ได้สองอย่างครับลูกสาว สาวได้สองอย่าง
เข้าพรรษาครับ
เอาเลยครับ
ต้องเอาเลยครับ
ปัจจัยใส่เท่าไหร่ก็ได้เอายังครับลูกมียังครับ
จ้าจ้า
โชคดีมีชัยนะครับมีแต่ความสุขนะคร
ครับครับขัอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย
ไปละไปละ
จะบินหาย ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ